ตกกันหลายคนจัง
เล่นไม่เป็น
สวัสดีค่ะ เราเล่นเกมกัน
สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาลากพ่อมาเล่นเกมด้วยนะครับ
ซึ่งพ่อไม่เคยเล่นมาก่อนเลย
ในชีวิตครั้งแรกในชีวิต
ดังนั้นสุ่มมาเลยพ่อไม่รู้หรอก
คืออะไรเนี่ย
เดี๋ยวเธออยู่มุมนี้ฉันอยู่
เอา
เอาเป็นทัวร์นาเมนต์เลยเนาะ
มุมนี้ แล้วพี่เมฆอะชอบเอาที่อัดหน้าจออยู่หน้าแม่
เออ
ทัวร์นาเมนต์
มันตรงนั้นได้ก็โอเค
ทัวร์นาเมนต์ไหม
ทัวร์นาเมนต์เอาเพนกวิน
ทัวร์นาเมนต์ เล่น4 คน
เอาห้ารอบเป็นเกม
เดี๋ยวมันมีหลายเกมมันมีหลายเกม
เอาไปตอง
อันนี้เพนกวินคล้ายเปตอง
เพนกวิน เดี๋ยวเล่นไปก็รู้เอง
เกมเปิดป้ายมหาสนุก
แล้วไม่ใช่ว่าพ่อไม่เคยเล่นเล่นคนแรกคือสีเหลืองพ่อนะ
พึ่ง
อือฮึ
อะไรมุกกระซิบอะไร
เกมจระเข้งับมือ ซูชิเกมนับพึ่งมหาสนุก
พึ่ง เขาเริ่มแล้วใช่ไหมพ่อมันคือตัวนี้เราอยู่ตัว
โอเค
แล้ว
นี้
ทำไง
นี่
อันนี้เกมอะไร
อันนี้เกม
เปตองเปตอง
เอาไป
ยังไม่
เดี๋ยว
ต้องเหรอ
ต้องกด ยังไม่ต้องกด
พ่อเริ่มพ่อเล่น
พ่อเป็นคนเริ่ม
พ่อเป็นคนเริ่ม
เปตอง
พ่อต้องเล็งให้ได้7
พ่อกดตัวเนี้ยเล็งตรงๆ
อ๋อ
กดทีหนึ่งเล็งกดทีหนึ่งลูกศรมันจะหยุด
และอันนี้คือเล็งมุมเล็งมุม
อ๋ออ๋อปลาเป้าเหรอ
ใช่เล็งมุม
เปตองเปตอง
ไม่เล็งมุมกด
เอามุมด้วยเหรอ
กดไม่เธอกดก่อนว่าให้ลูกศรมันจ่อ
อ๋อ
มันหยุดตรงไหน
อยู่ด้านไหน
อย่าเพิ่งบังกล้องก็ได้
ไม่เป็นไร
เป๊ะโอเคแล้วก็อันนี้ความแรง
แล้วก็เนี่ยความแรงเนี่ยมันจะชิ่งอันนี้มาใช่ไหม
แล้วกดตรงไหนตรงแดงเนี่ยเหรอ
ไม่กดตัวนี้ปุ่ม
ไม่ใช่
ก็ตรงนั้นแหละปุ่มเดิมตลอด
เดิมเลย
แล้วแรงแรงมากแรง
เธอดู แรงมันที่มันวิ่งเห็นไหม
อันนี้คือแรงสุดนี่คือกลางแล้วก็อันนี้คือต่ำ
ไอที่
อ๋อ
สุด
ตอนฉันเล่นมันไม่อธิบายอะไรเลยด้วย
พอเล่นไม่เป็นเหมือนกันไง
วอมก็เล่นไม่เป็นเหมือนกัน
อันนี้
อันเนี้ย
เปตองเปตอง
เอ๊ะ
พ่
พ่ออยู่ทีมเดียวกันนะแม่นะ
ออยู่ทีมเดียวน้องเมฆ
เออ
อยู่ทีมเดียวกันนะแม่นะ
แม่กับมุกอะต่อไปสีอะไรเดี๋ยวต้องดูก่อน
ต้องตามมุกสิ
มุกบอกเลยว่าเราตายแน่นอนแม่
เดี๋ยวดูนะ เหมือนเล่นเปตองเลย ของใครของแม่ปะอ๋อเขียวเหรอ
มุก
เขียวของมุกอะ มุกเราทีมเดียวกันพ่ออะคนละทีม เบาๆไว้ ถ้าเบาอุ้ยมุกเข้า
มุกเอาไป
มุกอย่าเลยหยุดหยุด
ที่นี้มันจะได้แต้มไง
ออกไปเลยออกไป
โอ้โหแรงไป แรงหมดเลยเดี๋ยวของพี่เมฆแม่คนสุดท้าย ถ้าเบาอ่ะ
เปตอง
เรามีสิทธิ์เตะนึกออกไหมเตะเข้าแต่ถ้าไกลอ่ะ เรียบร้อย เธออยู่ทีม เดี๋ยวคอยดูแม่เดี๋ยวนะคอยดูแม่ยอดฝีมือ
หลุดออกไปเลยหลุดวงโคจรเลย
เหรอ
พวกหลุดวงโคจรเนี่ยไอ้พวกเร็วนะ
แต่
นะครับ
อันนี้มุกนะ
เหรอแต่มุก
พี่ เมฆขายจมมุกเลยอ่ะ
แต่นี่ของแม่ดูนะปึ๊บแม่ชอบเข้าชิง แล้วก็อ่อนๆไว้อ่อนเลยว่าแรงไป
อ่อนเกินอ่อน
แรงไป แรงไป ความจริงต้องเฉียงมากๆเลยให้มันเข้ามาทางนี้หลุดหมดเลย
หลุดวงโคจรเหมือนกัน
ตามพ่อแล้วใช่ไหมอ๋อคราวนี้เล่นเป็นแล้ว
ตาพ่ออีกหนึ่งครั้ง
แม่ดูมุกเดี๋ยวนั่ง
เสร็จพ่อแล้วแล้วพ่ออยู่ตรงไหน
พ่อมีหนึ่งตัว
เดี๋ยวเนี่ยเหลือตัวสุดท้าย
พ่อเหลือตัวเดียวแล้วนะ
อ๋อ
เหลือตัวสุดท้าย เธอกดให้มันโดนดิ
กดให้โดน
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
เราอยู่ศูนย์แต้มหมดเลยนะ
เขียว กด
แล้วทีนี้กดเล็ง
พ่ออย่างน้อยก็ 25คะแนนก็ได้นะ
ลูกศรมันเอียงข้างนั้น เฮ้ยมีสิทธิ์ คือถ้าเด้งไม่แรงอ่ะมันจะมีสิทธิ์อยู่ในนี้
มันจะหลุดวงโคจร
ได้25ก็ยังดีใช่ไหมเฮ้ยหลุด
หลุดนะ
ว้ายสมน้ำหน้า
มุก เอาเข้ามุม
เดี๋ยว
ไอ้
ตา
อย่า
ยานี่ตามุก
มุก
มันตามุกเนี่ยมันเล่นพร้อมกันได้แกแต่เนี่ยมันจับคู่ทีมนี้กับทีมนี้ บอกมุกแรงไป มุกไหนบอกว่าเก่ง
เล่นยังไงให้ไม่ได้คะแนนเลยอ่ะ
มันแรงไม่เหรอ
เดี๋ยวดู professional แม่
จะ
แต่พี่เมฆก่อน
อ้าวเหรอยังเหลือพี่เมฆเหรอ
พี่เมฆกับแม่ก่อน
ใช่
เหลือพี่เมฆกับแม่
ปกติถ้าพี่เมฆเล่นคนเดียวเขาจะได้4ตัวเลยแล้วเราคนละ 2
เดี๋ยวนะแม่ให้คะแนนนะแม่จะนำคะแนนมาให้สีแดงเองนะพ่อ
อ๋อเหรอเดี๋ยวแม่จะถีบสีแดงออกเอง เฮ้ยเอ้ยเมฆมันชิ่งตัวเองเข้าปึ๋งเข้าไหม
ว้ายทำไม่ได้ทำไม่ได้
เหลือฉันคนสุดท้ายเดี๋ยวฉันจะได้
เราไม่ได้
เอางี้มันก็มีใครได้คะแนนเลยดิ
คะแนน อ่ะเดี๋ยวเหลือแม่สิแม่อีกตัวหนึ่ง
เราไม่ได้คะแนนเลยอ่ะพอทำไงดีไม่เป็นไรยังมีเกมอื่นให้แก
ภาวนาอย่างเดียว
มีเกมอื่นอีกไม่เป็นไร
ภาวนาให้เขาตกขอบ
นั่นเลย
เนี่ยแม่เนี่ย
นอกจากจะพยายามให้เขาไม่ได้แล้วต้องภาวนาให้เขาชนเราแล้วเข้าด้วยนะ
แม่จะชิ่งเข้าอยู่ ดูแม่ เข้าไหมเข้าไหมไม่ถึง
ศูนย์หมดเลยประวัติการนะครับ
ไม่มีใครเข้าเหลือเชื่อประวัติศาสตร์ไม่มีใคร
ไม่มี
ประวัติการ
เข้า
ไม่มีใครได้คะแนนเลย
เสมอ
เสมอเหรอโอ
เสมอว่ะ
ดอด้อดอ
ยทุกที
ทุกคนได้บวก
คนละ
อ๋อเห
หนึ่ง
หนึ่ง
รอแม่ไม่เคยมี
อัน
moment นี้นะ
นี้
เหรอ
ทุกทีแม่แพ้ทุกทีไง
เหรอ
โอเคตอนนี้เดี่ยวแล้วนะพ่อเดี่ยวแล้ว
ต่อไปเดี่ยวแล้วเหรอแต่เดี๋ยวเป็นเกมอะไรวะ
ต่อไปไพ่
เกมเปิด
เปิด
จับคู่ไพ่จับคู่ไพ่
พอแถบถ้าแถบเดี๋ยวถ้าแถบข้างล่างเป็นสีเหลืองคือพ่อเล่นก่อนจับคู่เฉยๆนั่นแหละ
อุ้ยพ่อเริ่มก่อนอีกแล้ว จับคู่
พอจับคู่เกมจับ
ต้องสุ่มอะว่า
สุ่มเอาสุ่มเอาพ่อ
สุ่มเอาแม่เออ
เหรอ
พอกดอันไหนแล้วพอกด
อ้าวตรงนี้
สองตัวไง
สองตัวจับคู่จับคู่
จำไว้จำไว้
อัน
จำไว้
จำไว้
นี้บอลนินจา
บอลนิน
บอลนินจาสีแดงพี่เมฆ
ว้าย
ไก่
ว้าย
ไก่กับรถถังไก่
รถถัง
บอลนิน
รถถังฉันจำไม่ได้แล้วเอาของแม่มันสวยแล้ว
แม่
เฮ้ยนินจาเมื่อกี้อันไหน
เฮ้ย
จำได้
อันไหนอันไหนอันไหนอันนี้ปะ ไม่ใช่ไม่ได้ฉันจำไม่ได้ไอ้มุกมันเอาทีนี้
แล้วมุกจำได้ เห็นไหมมุกมันจำได้อ่ะเฮ้ย
โอ้ยไอ้มุกมันได้แต้มไปก่อนแล้ว
อ้าวเสร็จพ่ออะไรไง
ต่อไปไม่เดี๋ยวทีที่ตา
กดสิ
พี่อ่ะที่จำได้ว่าทีเนี้ย
พ่อจำอะไรได้บ้าง
จำอะไรได้บ้างอ่ะ
ก็นี่ไง
ก็ได้ไปแล้ว
เขาได้คะแนน
เอาเหรอ
เขาได้ไปแล้ว
ไปแล้วเนี่ยหนึ่งคะแนนเนี่ย
พอเพื่อนเปิดอ่ะเราต้องดูไง
มุกแล้ว
ตัวนี้บ้างนี้บ้าง
กับตัวไหนเฮ้ยมันออกยังวะ
อุ้ย
ออกแล้วออกแล้ว
ยังไม่
ยัง
ออกแล้วออกแล้ว
ออก ยังไม่ออกคนละสี
คนละสีมันคนละสี
อือหือ
มือน้ำตาลอ่ะ
มือน้ำตาลกับรถถังมือน้ำตาลรถถัง
มือน้ำตาล
เฮ้ยไก่
เฮ้ยไก่เมื่อกี้
อันเดิมอันเดิม
เอาเหรออันเดิมเหรอ
เอา มือแดว
มือ
มือแดง
แมง
เดียวแมง
แมงคนละตัวกับตัวนี้อ๋อ
มือแมง
มือเดียวแมง
สวยแล้วแม่ก็จำไม่ได้แม่จำอะไรไม่ได้เลยเฮ้ยไก่
ไม่ใช่คนละสี
คนละสี
คนละตัว
คนละสี
เอาสุ่มแล้วกันเฮ้ยไอ้สีเขียวเปิดแล้ว
อันเดิม
ตาพ่อใช่ไหม
ตา
ตามุก
ตามุกตามุกตามุก
สีเขียวของมุกพื้นหลัง
โอ๊ย
เอ้ยไก่
ของใคร
ทำไมมุกมันได้ตลอดเลย
อะไรวะเอารถถังรถถังอันนี้
อย่าไปบอก
ไม่คนละสี
แล้วพ่อจะบอก
ตา
อย่าไปบอก
คนละสีคนละสี
พ่อ
สีเหลือง
พ่อคนละสีเชื่อมุก
เอาแล้วแต่พ่อ
นี่ไง
มันคนละส
คนละสี
ี
อ้าว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อันนี้ ถังส้มกับถังอะไรวะ
ถังเขียว
ถังส้มถังเขียว
ถังเขียว
อุ้ยเฮ้ยไก่อันนี้
เฮ้ย
ไก่ไหนวะ
กู
อันไหนวะ
จำไม่ได้ขอให้ผิด
ไก่มุกจำได้อยู่แล้ว
ได้แล้วหนึ่งคะแนน
ฉันยังไม่ได้สักคะแนนเลย
เฮ้ย
พอ
มือแดวแมง
แล้วแม่จำอะไรไม่ได้เลยทำไงดีอะทำไงดีแม่ไม่ได้คะแนน
วิ ยากอ่ะจำได้แล้วอ่ะจำได้ เร็วๆไม่
มุกจำได้
อันนี้อะไรกัน
จำได้
แล้วตาพ่อเลย
อันนั้นอันเดิมตามุก
เขียวของมุก
เฮ้ย
ฮ่าฮ่าฮ่า
มือเดียวแมงอันนี้
มุกอย่าไปบอก
ฮ่า
ใช่เหรอ
แล้วพ่อไปกด
ผิด เราไม่ได้คะแนน เราไม่ได้
ไม่เอา
ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่เหรอ
พ่อจำได้แล้วพ่อจำได้แล้ว
ของแม่ของแม่ฮะ เฮ้ยชมพูอันนี้ป่ะเหลือ
รถถัง
ไม่ใช่
นู้นวะ
ไม่บอกไม่บอกไม่บอก
อันนี้เหรอขอบใจนะ
แล้วมุกบอกแล้วมุกบอก
ไม่ได้ฟาว
ไม่ฟาวก็แม่
ทำไมอ่ะ
ฟาวฟาว
เล่นมันได้เล่น
ไม่
แล้ว
ต่อ
เกี่ยว
มุกบอกทำไมอ่ะ
กดให้ไม่ได้ฟาว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ได้แต้มหนึ่งแล้ว
ไม่เกี่ยว
อ้าว
พ่อยังไม่ได้สักแต้มเลย
เขาเป็นพันธมิตรกันโอ้มุกได้อีกแล้วเฮ้ยอันนั้นไอ้มุกได้เยอะว่ะ
ทำไมมันจำได้นี่
ไม่ใช่
คนละอันนั้น
หลอกมุกหรือเปล่า
ไม่ใช่ หรอกมุก
ไม่ใช่ว่าหลอกมุก
แต่ตา
แต่
จำ
พ่อ
พ่อ
ได้จริง
ทีหลังเธอต้องจิบอันที่มันไม่แน่ใจก่อนแล้วค่อยแบบเอ๊ะอันนี้จำได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เฮ้ยอันนั้นฉันจำได้ฉันจำได้ฉันจำได้นั่นแหละไอ้เมฆมันเอาไปแล้วอ่ะฉันก็จำได้
จำได้ อันนี้ มือเดียวแมง
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยถังแดง เดี๋ยวนะ ถังแดง
จำได้อะ
ถังแดงกับหมีของแม่มันถังแดงกับหมี
เด็กจำได้พ่องงเล่นยังไง
ถังแดงกับหมีหมีอันนี้ฉันท่องไว้ก่อน ถังแดง เอ้าเขียวอันนี้แล้วกันอุ้ย
เฮ้ย อ้าว
ไอ้โดนชา
เราไปรบกวน
ตาพ่อใช่ไหม
เขียว
วิ
ไอ้มุกได้
อ่าเรียบร้อยเสร็จพ่อ
แดงกับอันนี้ พ่อเปิดตัวนี้ก่อนจะได้รู้ว่าใช่หนอนแดงจริงไหมกันนั้นพอได้หมดเลยที่เหลือ เออ
แต่คะแนนมึงมากสุดในวงมึงชนะ
แม่ได้2พ่อก็ได้2 3 5เออก็ยังดีวะ
อืมยังมีแต้มอ่ะ
มุกเยอะสุดใน
ได้
เนี่ย
วง
สองอ่ะ
มันเป็นความจำอยู่นะแต่ฉันแพ้ทุกทีเหมือนกันฉันจำอะไรไม่ได้
มุกเยอะสุดในวง
เออ
ออดจ้าชยะ
อ่อนจรา
ออตรา
ดูหน้ามันก่อน อันนี้แกอะไร
เกมจระเข้งับงับ
จระเข้งับแงบจระเข้งับแงบ
อันนี้ดวงล้วนๆหรอก สีแดงคือพี่เมฆ
แม่
สีฟ้าคือแม่ สีเขียวคือมุกพอมันจิ้มเอาฟันอันไหน
โดนแน่
โดนแพ้
ตาย
อะไรวะ
มาพี่เมฆต่อ
พี่เมฆต่อแดงพี่เมฆ
มา
เฮ้ยเสียวเฮ้ยเสียว
ฟ้าแม่ เอาตายเลย
ทีเดียวเดี้ยงเลย
เขียวมุกเขียวมุก
ตามมุกตามมุก
แดงพี่เมฆ เขียวมุกอ๋อเราตายไปแล้ว2คนแล้วเขาชิงกัน
ไม่จริงนะ
อ๋อ แพ้ทุกทีเลยอันเนี้ยวัดดวงล้วนๆแล้วดู
อะไรวะ
เย้
ดิแต้มไม่เพิ่มเลยสกอร์พอเล่นดูนะเอ้ยได้อยู่หน่อยนึง
ได้อยู่
ชนะ
แม่ที่แม่ตายคนที่
โหมุกเยอะสุดเลยเหรอ
อ๋อ
สอง
มุกเยอะมาก
เออว่ะของพ่อมันออกมาพ่น
ซูชิ
อันนี้เกมเรียงซูชิพ่
น้ำลายซูชิ พ่อกดตรงนี้
อกด
พ่อรอกดให้มันลง ของเธอมันมาตรงนั้น ทำให้มันสูง
เรียงซูชิให้ถึงเส้นนี้
ถึงเส้นเออ
โหของมุกคือไร้หวังมาก
อ้าวทำไมมันร่วง
ก็นั่นแหละ
มันล่วงได้
ก็
ต้องเล็งแล้วมันมีเวลาด้วยนะ
เอ้าแล้วไม่มองของพ่อเป็นของน้องเอง
อุ้ยแม่ไปตั้งตรงซูชิก้อนนี้เลยพี่เบก
พ่อต้องเล็ง
อ้ายลง
มุกต่ำสุดอะตอนนี้ ดูดิ
อ้า คุณไม่รอดแน่เลย แพ้แน่เลยเอ้าเล็งผิดไปดูของไอ้มุก ไม่นะ ไม่นะเหลือ10 วิ พ่อยังสูงกว่าของแม่อีก
อ๋อ
มุ้ย
อะไรวะ
มันวัดความสูงเลยนะว่าใครจะได้สูงกว่าเอ้ยฉันสูงขึ้นมาหน่อยแล้วเอาพี่เมฆเกม แล้วมันวัดความสูง
มุกแพ้แม่แน่เลยอ่ะ
เย้ ชนะ
มุกแพ้แม่
แม่ได้ 21
นี่
พ่อสุดท้าย
พ่อเรียนฟิสิกส์มานะ
เออนะ
พ่อเรียนฟิสิกส์มา
พ่อทำซูชิไม่เก่ง
มุกก็ไม่เก่งมุกได้ที่ 3
แล้วแม่ต้องเอาจังหวะเนี้ยจังหวะ
แม่ได้2เนี่ย
เออจังหวะที่พ่อยังไม่รู้ว่าแม่ต้องรีบเล่น
แต่แม่
เฮ้ย
แต่เมื่อกี้เธอไม่ได้
แปดพี่แม่เท่ากัน
เหรอ
มุกกับพี่เมฆเท่ากัน
เธอไม่ได้เอาเกมฟุตบอลมาใช่ไหม
โอเคอันนี้ใ
ไม่ได้ฟุตบอล
เพิ่งเข้ารังไหนมากที่สุด
ช้ความ ให้เดา
นั่งเดาฉันไม่รู้ก็ได้เพราะอะไรรู้ไหมไม่เคยจำได้
พ่อคิดว่ารังไหนมันเยอะสุดเดี๋ยวมันจะมีให้เลือก
เดี๋ยวมันจะมีวงสีบอกว่าวงสีนี้เป็นสีแดงเขียวน้ำเงินแล้วค่อยเลือกเอา
พ่อเลือกไม่เป็นแน่เลย
วงนี้อัดแน่นจังเลยอ่ะ
ไอ้จริงเหรอหลอกหรือเปล่า
จริง มุกพูดแต่ความจริงไม่โกหก
อือหือ
แต่ก็พอๆกัน
นาน <laughs> เออ
ตายแล้วตายแล้ว
หมดยังอ่ะ
ยังมันยังมาไม่หมดเนี่ย
ยังมาอีกเยอะ
โอ้โหรังไหนดีวะเนี่ย เอ๊ะรังไหนดีนะ เฮ้ยเอ้ยรังนี้ก็เริ่มหนัก
แล้วดูตรงไหน
รังนี้ก็ไม่เบา
ดูจากคิดว่าเพิ่งไปลัง
เนี่ย
ตามพ่อก่อนละกัน
ไม่ทุกคนพร้อมกัน
ไม่ทุกคนพร้อมกัน
แม่เอาสีชมพู
ชมพูเหมือนกัน
พ่อเลือกตรงนี้ว่ามันสีอะไรสีอะไร
เนี่ยกดเรื่องนี้ว่าจะสีไหนรีบเร็วมันจะหมดเวลาแล้ว
เนี่ย เอาเนี่ย
เพราะว่ามันจะกดเลือกตรงนี้แม่เอาสีชมพูไป
แพ้แน่เลย
ใครหมดก่อนนะ
พ่อเลือกสีอะไรสีส้ม
สีส้ม
มุกก็แพ้
<laughs> สีแดงหมดแล้ว
แม่เลือกสีชมพูชมพูชนะ
โอ้ย
ไอ้มุกชนะสองคน
เศร้าจังเลย
ไอ้เราเดาเอาไอ้มุกบอกว่ามันหนักตรงนี้จังด้วย
อะไรวะ มีเคล็ดลับนะ
เคล็ดลับ
มั่วเอามั่วเอามุกบอก
โดยการใช้วิธีการ
แล้วทำไมพ่อน้อยสุดเลยอ่ะ
มุกบอกมุกมีเซนส์
หนักสมอง
มุกบอกมุกมีเซนส์นะพ่อมัน
เซนหนักสมอง
มุกชนะ
ครบห้าแล้วเหรอทัวร์นาเมนต์
ใช่ครบห้า
โอ้
ครึ่งอันสุดท้าย
เอาอีกรอบไหม